เรามาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาไม่ต้องต้ม ไม่ต้องตากแดดทอดน้ำมันไม่กระเด็นด้วยนะคะ หมักหมูก่อนค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อน คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ตัดตรงหนังหมูออกหมดเลยนะคะ ใส่หมูลงไปคลุกนะคะโรยพริกไทยตามชอบเลยค่ะ นวดขยำขยำจนเครื่องปรุงเข้าไปให้หมดเลยนะคะ หมูก็ดูดน้ำเครื่องปรุงจนหมดแล้วจะพักไว้สักสิบหรือสิบห้านาที ระหว่างพักหมูเราทำน้ำจิ้มก่อนเลยนะคะ น้ำตาลทรายน้ำปลาสามช้อน มะนาวสองช้อนพริกป่นข้าวคั่วคนให้น้ำตาลละลายนะคะ ใส่ต้นหอมกับหอมแดงตามชอบ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน คลุกแป้งทอดกรอบ คลุกแค่เคลือบผิวพอนะคะ ไม่คลุกเยอะมากค่ะ ถ้าหากว่าเราคลุกแป้งเนี่ยน้ำมันมันจะกระเด็นน้อยลงนะคะ คลุกทั่วแล้วก็ไปทอดเลยค่ะ น้ำมันร้อนดีแล้วนะคะ ก็เอาหมูลงเลยค่ะ ใช้ไฟกลางทอด รอให้หมูเซ็ตตัวแล้วเราค่อยคนนะคะ เขี่ยให้แยกชิ้นนะคะ ค่อยๆทอดจนหมูสีเหลืองทองสวย อย่าทอดให้เหลืองกรอบมากไป หมูจะแข็งนะคะ ขนาดนี้ก็พอละค่ะ